สวัสดีครับวันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเหลาข่าว จับ Kawasaki Z1-R มาแต่งสุดเฟี้ยวจากสำนัก GT-M จากประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่านี่เป็นการแต่งรถที่สุดเฟี้ยวและก็สุดในรุ่นเลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับ Kawasaki Z1-R ที่ต้องบอกว่าแทบไม่มีอะไรที่เป็นเหลือเค้าโครงเดิมเลยก็ว่าได้ยกเว้นเครื่องยนต์กับเฟรมนะตัวรถนะครับผมมีความจุของเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,260 ซีซีนะครับผมมาพร้อมกับแรงม้าที่ 154 PS ที่รอบ 9,600 รอบต่อนาทีจากการ custom นะครับรถคันนี้ทำให้น้ำหนักตัวรถเนี่ยเหลือเพียง 184 กิโลกรัมจากน้ำหนักเดิมๆนะครับที่ออกจากโรงงานเนี่ยอยู่ที่ 246 กิโลกรัมนะครับผมเรียกว่าเบาสุดขีดเลยทีเดียวครับผมหายไปเยอะพอสมควรนะครับกับน้ำหนัก ช่วงล่างของตัวรถนะครับผมใช้ช่วงล่างของไนตรอนนะครับผมปั๊มเบรกบนและปั๊มคลัตช์ของตัวรถเนี่ยใช้ปั๊มเบรกของเกลสปีดนั่นเองนะครับเรียกว่าแพงมาเลยนะครับผมทั้งปั๊มเบรกบนและปั๊มคลัตช์เลยทีเดียวครับ ปั๊มล่างนะครับผมเป็นของ Brembo นะครับผมซึ่งปั๊มหน้าเนี่ยจะเป็นของ GP4 RX นะครับผมเบรกหลังก็เช่นกันนะครับจาก Brembo ในส่วนของไฟหน้านะครับตัวโครมเนี่ยยังเป็นโครมของฮาโลเจนนะครับแต่ว่าหลอดเป็นหลอด LED กันสะบัด Hyper Pro ถังน้ำมันเป็นถังอลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับผมคาร์บูเรเตอร์เป็นของโยชิมุระปากหลังมีขนาด 40 มิลลิเมตรเรียกได้ว่าหากไล่ของแต่งเนี่ยวันนี้ก็คงไล่ไม่หมดอย่างแน่นอนครับเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยทีเดียว สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็สามารถนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการตกแต่งของรถตัวเองได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมทไอซ์รายงาน